สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Feel i n g ฝึกภาษาอิงด้วย Feeling หัวข้อคำศัพท์ adjective พร้อมประโยคตัวอย่างเอิโซด10ค่ะคำศัพท์วันนี้เป็นคำศัพท์อะไรนะคะทุกคนติดตามชมกันได้เลยค่ะ elaborate elaborate ละเมียดละไมประณีต ะะไม่จําเป็นจะต้องเป็นงานเกี่ยวกับอาหารประดิษฐ์ประดอยอะไรพวกนี้ก็ได้สามารถเป็นรายงานที่ลงดีเทลตัวเลขที่ลงดีเทลก็ได้นะคะสามารถใช้ elaborate ได้ค่ะประโยคตัวอย่าง fill t h พี่เขาได้เตรียมอาหารไว้อย่างละเมียดละไมามากเวอร์ค่ะ fill <Feel> in สามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า he had prepared a very elaborate meal He had prepared very elaborate meal. a ทุกคนพร้อมไหมคะพ์ทแรก slow no f e e l i n g อ่านช้าๆไม่ต้องใส่ feeling. ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเริ่มค่ะ He had prepared a very elaborate meal. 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 เก่งมากค่ะทุกคนพาร์ทที่สองค่ะ f a s t e r with feeling ทุกคนพร้อมไหมคะอ่านเร็วขึ้นและใส่ feeling ไปด้วยนะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเริ่มค่ะ He had prepared a very elaborate meal. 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 Yea, gang pasu tai ka, speak with feeling, poured sai feeling bidden a ta to lao. Remka. He had prepared a very elaborate meal. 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 เย้ปรมือให้ตัวเองดังๆค่ะทุกคนเก่งมากเลยค่ะเยี่ยมมากเลยนะคะเอพิซดสิบจบไปเอพิซดสิบเอ็ดกำลังมานะคะทุกคนหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บายบาย